เช็คคุณสมบัตินะคะ คนที่เงินจะวิ่งไล่ล่าตามหานะคะหนึ่งนะคะ คนนั้นจะต้องมีลักษณะที่รักตัวเอง และเห็นคุณค่า รู้มูลค่าในตัวเองอย่างมหาศาลเลยนะคะ และเคล็ดลับข้อที่สองนะ คนที่เงินจะวิ่งไล่ล่าหา คนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีอำนาจในการควบคุมบริหารจัดการเงิน หรือพูดอีกอย่างก็คือเป็นเจ้านายแห่งเงิน มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ หรือสั่งให้เงินออกไปทำงานนะคะ และคุณสมบัติอีกหนึ่งข้อนะคะ ที่มันมหัศจรรย์สุดๆนะคะ คนที่รักษาอารมณ์ ความรู้สึกให้อยู่ในไวเบรชั่นที่สูงสูง หรือเป็นคนที่อารมณ์ดี มีความสุข สนุก สำเริง เบิกบาน คนที่มีคุณลักษณะ 3 ประการที่ครูบอกไปในคลิปนี้ จะเป็นคนที่เงินชอบวิ่งไล่ล่าตามหา ถ้าสนใจนะคะ เทคนิคเคล็ดลับความรู้ดีๆ แอดไลน์ทัก